สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์ต้อยนำโชคในหวยฮานอยนะคะงวดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด นะคะมือนี้ทางมาเบิดทั้งสามเซียนค่ะ หมู่ว่านนี่บ่มาจักเซียนสลบสไลด์อยู่แก่ใดบุนี่ซ้อเขียวก็เลยอยากจะนำทายคลิปอันเอาเลขยวนงานบวงสรวงปู่อนันตานาคราชพี่น้องเลขงามคักงามแน่ก็ยังว่าพี่น้องเอ้ยไปติดตามในเด้อเขาไปเบิ่งแน่เขาไปเบิ่งนางล่ำฟ้อนเด้อแต่ละคนนี่บุ้ยอ่อนช้อยฟ้อนไปไม่เหมือนกันนะคะ มันมีสี่คนพุ่นนะมีหอดผู้ชายพี่น้องอืม หมู่บ้านเนี่ยแต่ละคลิปเลขไม่เหมือนกันนะคะเหลือเลขเก็ดนาคซ้อเขียวบ่ทันได้ลงอยู่นี่เพราะหยัง มันมีแต่นางล่ำโพดนะบ่ได้เว้าเอานะย่านพี่น้องบ่เชื่อมันเป็นเงินโปรยท่านมาจากเพิ่นเอาใบลอตเตอรี่ห่อ บัดนี้นางล่ำน่ะ สองเพิ่นหยุมดอกไม้โปรยแม่นบ่กับโปรยท่านน่ะ มันฟงมาหาซ้อเขียวมันเป็นเลขลอตเตอรี่ใบนี้ใบนี้งามพร้อมแต่ซ้อเขียวบ่ทันลงอยู่คลิปนี่ มีผู้ใดอยากได้บ่ให้ทักมาถ้าอยากได้สิลงให้ นะคะแล้วก็เป็นยอดเหรียญเกศพญานาคที่ล่วงลงมาหาซ้อเขียวนี่ซ้อเขียวนับเบิดสู่เหรียญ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  มีจักเหรียญที่ลงมาต่อหน้าซ้อเขียวไม่ได้ไปเก็บเอานะพี่น้อง แล้วพี่น้องจะเห็นว่ามันได้กี่เหรียญแล้วสวยงามมากนะคะซ้อเขียวเขียนไว้อยู่ว่าเลขมันสิเข้าบ่แต่ยังบ่ทันลงนะคะ คันสิลงในคลิปเก่ามีแต่ผู้ล่ำมีแต่ผู้ฟ้อนหม่องเก่าหม่องเก่าว่าซั่นก็ พี่น้องก็สิเบื่อแม่นบ่อ่าซ้อเขียวก็บ่ทันได้เว้าเองอ่า คันสิข้าแต่ฟังเบิ่งบรรยากาศอยู่หั่นแล้วมาจบเลขอร่นหื ไผล่ะสิอยากฟังมันบ่ระทึกใจเนาะจักเลขอีหยังจักมาแต่จังใดแม่นบ่พี่น้องอ่าบัดนี้คันผู้ใดอยากได้บัดนี้ ทักมาเด้อท่านคันมีคอมเมนต์มาหลายซ้อเขียวจะลงช่องให้อยู่ถ้าคอมเมนต์มาบ่หลายซ้อเขียวก็จะลงให้เป็นรายบุคคลเท่านั้นแหละพี่น้องอืม แต่ถ้าลงช่องไปเยอะๆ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 นี่ ตัวเลขมันสมางามเอาแท้ สมางามเอาแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ยอย่าไปซีเรียสกับชีวิตนะคะค่ะซ้อเขียวไปเมื่อวานนี่ก็ไปพ่อแอดมินหลายช่องอยู่นะคะมาประกบกับซ้อเขียวโอ้ยดีใจแห้งค่ะ ซ้อเขียวบ่ว่าเด้ตะกี้ตะกอนนี่ซ้อเขียวไปถ่ายทำพระอาจารย์ออดนี่มีแต่ซ้อเขียวผู้เดียวนะคะแตกเองเองอยู่บ้านมือว่านนี่ มาลังวืนมาไปถ่ายปู่อนันตาซ้อเขียวยังคิดว่า จะบ่มีผู้ใดไป แต่ก็ดี ที่มีแอดมินช่องอื่นเข้ามานะคะที่วัดหนองนมพุกนะคะซ้อเขียวอาจจะเว้าผิดไปบางครั้งนะคะไปไล่สดอยู่ในเฟซ อัน ว่าน้องตัวสั่น ลืมข้าวว่าอาจารย์อาจารย์ไปสองวัดนี่แหละวัดน้องตัวกับน้องน้องพุกนี่แหละซ้อเขียวก็ลืมข้าววัดนี้กับวัดนั้นนะคะมันมันสองวัดเนี่ยพระอาจารย์ใส่เกี่ยวโยงไปน้ำกันเบิดนะคะเป็นมีบุญบารมีต่อกันทั้งสองวัดนะคะอืม และบัดนี้เลขอันพระอาจารย์ออดนั่งสมาธิก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้จะลงให้อยู่นะคะอ่าหวยฮานอยของอาจารย์ หนุ่มบางเกลือนะคะจะมาช่วงเที่ยง ประมาณนี้แหละห้าโมงเที่ยงนี่แหละค่ะเพราะว่าอาจารย์เราก็ยากเนาะเฮ็ดงานก็เป็นย่ามค่ะก็หลายอันหลายอย่างเข้าบ้านก็มายากน้ำเฮียน้ำสั้น งานหลายค่ะอาจารย์หนุ่มบางเกลือนี่ก็ได้เรียกแล้วเขาคุณน้อยเขาดีปานยัง อันนี้ก็เป็นอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคนี่วันนี้สิเป็นยังไงบ่ได้ลงช่องมาสองมือแล้วนะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งตัวเลขทุกเสี้ยนนี่ ถ้าเราตามทุกวันน่ะมันดีนะคะ ดีอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะเราจับจุดได้ว่าเซียนนี้เป็นเซียนนี้เซียนนี้เป็นเซียนนี้เขามักเซียนนี้เขาเอาเซียนนี้พี่น้อง อย่าไปจับปลาหลายมืออย่าไปจับ หลายเซียนนะคะ คันผู้ใดทุนหลายก็จับรถคันบ่เสีย มันสิได้อยู่บ่ อ่า ถ้าสิจับหลายเซียนก็ต้องพิจารณาว่าจั่งซี้ เลขเซียนนี่มาตรงกันบ่เซียนผู้เจ้ามักนะกับผู้นี้นะข่อยก็มักเบิดทุกคนนี่หากเซียนสิบเซียนนี่ข่อยมักเบิด เลขเพิ่นตรงกันบ่ล่ะบัดพี่น้อง <coughs> ถ้าเพิ่นบ่ตรงกันพี่น้องให้พิจารณาจั่งซี้ว่าทุกครั้งน่ะเราตามเซียนไหนแล้วมันเข้าบ่อยที่สุด เราต้องไปดูเซียนนั้นนะคะอ่า ถ้ามั่นใจก็ใส่เบิดกูเซียนรถขันเงินไหลอืม อันนี้เว้าให้พิจารณานี่นี่บ่แม่นว่าเว้าให้ไปโยมใส่นี่นี่พี่น้องซ้อเขียวจะเตือนเสมอนะคะแล้วก็บอกกับพี่น้องทุกคนนะคะ พยายามอย่าไปเชื่อมันหลายตัวเลขมันบ่มีหักซ้อเขียวก็คือกันนั่นล่ะบอกฮอดเจ้าของอะไรนี่ก็ได้ที่ฝ่ามือดึกเอาอยู่นี่เว้าบ่ฟังเนาะ <laughs> เห็นลอตเตอรี่ว่านี่บุ้ยมีแต่ตัวงามเนาะผู้ใดก็ว่าซื้อบ่ได้ศูนย์สี่สี่ศูนย์ซ้อเขียวก็โยมซะอ่า แปดเก้าเก้าแปดซื้อว่าได้อาจารย์บ่มีอาจารย์ซ้อเขียวก็โยมมาซะเลขมันมาตรงกันหลายเนาะเลขหางประทัดเอ่อเลขหางประทัดของอัน พระอาจารย์ออด หนึ่งพันห้าร้อย นัดนะคะได้มา สามแปดเก้า อืม สามเก้าเก้าสามก็โยมใส่แปดเก้าเก้าแปดก็โยมใส่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็โยมใส่ เอาผู้ใดว่าบ่มีผู้ใดว่ามันอั้น จับใส่เลยถือรางวัลที่หนึ่งในแม่ว่านี่ล่ะงวดนี้จังแม่นคักซา เอาเบิดแล้วเด้เดี๋ยวนี้หกศูนย์มื้อนั้นพี่น้อง เลขในสูตรรังผึ้งซอเขียวจับเบิดค่ะไม่มีปล่อยไม่มีให้พลาดงวดนี้นะ ถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็ เป็นงวดที่เก้าหรือไงนี่แหละนะคะเหมือนเข้ามาแปดงวดติดหรือเจ็ดงวดติดซอเขียวก็ลืมนะคะ ไปไล่เอาเด้อพี่น้องเข้ามาตั้งแต่ วันที่หนึ่งธันวา นะคะ เข้ามาแต่หนึ่งธันวา ธันวา ธันวาแล้วก็มกรากุมภามีนา มีนาเออเข้ามาเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่แปดนะคะเข้ามาสี่เดือนเป็นงวดที่แปดแล้วนะคะเข้าไปเบื้องหลายๆพี่น้องในอันสูตรรังผึ้งซ้อเขียวบอกสูตรด้วยนะคะสอนในเบิดทุกอย่างทุกอัน นะคะ แต่กี้กับบ่ท่านได้ดังดอกช่วงสอนแบบละเอียดละเอียดนะ บ่ท่านได้ดังอยู่มีผู้เบิงบัดเลขแตกมานำเขานำเขาเริ่มแล้วบัดนี้หนกระแสเขามาแล้วบัดค่ะ อืม อ่าช่องจินตนาเรามาถ่ายทำแล้วก็บ่ถ่ายตอนที่ว่าซ้อเขียวเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนะคะซ้อเขียวก็บอกเราถ่ายเบิ่งสูตรอยู่แต่เราผัดว่าถ่ายเบิ่งแต่หน้าซ้อเขียวนี่ที่ซ้อเขียวก็บ่รู้ได้ว่าเรามาถ่ายเบิ่งหน้าเพราะซ้อเขียวเขาไปเบิ่งในช่องเราค่อยรู้จักว่าเรามาถ่ายเอาเบิ่งหน้าอ่าตอนเฮ็ดสูตรเราก็บ่ถ่ายให้เบิ่งเพราะกะลาวเนาะค่ะก็ขออภัยนะคะไปอยากรู้สูตรไทยมาหา ทักมาหาซ้อเขียวแล้วก็สั้นก็เข้าไปเบิ่งในช่องซ้อเขียวนะคะ มีให้เบิดทุกอย่างในตัวเลขแนวทางนะคะเลขหลักสูตร สูตรบนนี่ซี่ซ้อเขียวเน้นให้นี่ก็เป็นเลขที่ว่ามาจากสูตรบนเต็มเต็มสี่งวดติดแล้วนะคะพี่น้องเฮ็ดแค่คร่าวๆนี่สี่งวดติดแล้วนะคะสูตรบนน่ะอืม จักน้อยก็สิเฮ็ดลาวเฮ็ดฮานอยให้พี่น้องอยู่เพราะว่ามี เอฟ ซี ทักมาหลายว่าเฮ็ดสูตรฮานอยกับลาวให้ในซ้อเขียวซั่นเพราะว่าเห็นเฮ็ดเลขไทยแล้วมันเข้าว่าซั่นค่ะซ้อเขียวก็ เฮ็ดไปตามสูตรหลักการเฮ็ดตามจิตวิทยาเจ้าของเนาะเอาเลขกำลังวันมาใส่เอาเลขคำนวณมาประกบจับคู่กันมาลักนั่นลักนี่ค่ะพี่น้องเออก็เอาไปพิจารณาค่ะสำหรับเลขซ้อเขียวเนาะค่ะ ซาเพิ่นคือซาดีแต่ซาซ้อเขียวเนี่ยเป็นหยังจักเทียในเพียงคนก็ได้ซาในตัวเลขที่มันเข้าแต่ <laughs> เข้ามากำกามเลยศูนย์หกสามงวดนั่นพี่น้องต่อเนื่องมาเลยนะคะสามตัวแตกมาแล้วนะคะซ้อเขียวปล่อยมาให้ นะคะ งวดนี้สิแตกอีกบ่มันเข้ามาแต่งวดศูนย์ หกศูนย์สามนะคะเลขสามตัวนะคะค่ะบัดที่นี่กะ มาเจ็ดเก้าอีกนะคะ อ่าเลข แปดศูนย์เก้าก็มาแตกใส่ลาว นะคะ มันก็เลยกลายเป็นบอกเลขติดต่อกันมาแตกหลายๆงวดติดมานะคะพี่น้องอืม ซ้อเขียวก็บ่ ได้ประมาท เด้ซ้อเขียวก็พยายามไต่ตองคิดให้มันดีก่อนเด้ค่อยสิลงช่องค่อยจะเว้าให้พี่น้องฟังนะคะซ้อเขียวแตกมาตั้งแต่เดือนธันวานะคะเลขของซ้อเขียวนี่แตกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวายาวมาจนถึงมีนานะคะอืมแล้วสามโตมันก็มาแตกกุมภาพันธ์เด้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เด้ยาวมาเลยนะคะ ของซอเขียวนะอ่าเอาไว้พี่น้องพิจารณานะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกเจ็ด เข้าไปดูด้วยนะคะซอเขียวสรุปไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโค้งสุดท้ายช็อตเด็ดให้นะคะอ่าว่าโค้งสุดท้ายอีหลีเลยนี่ซอเขียวจะสรุปทุกสำนักให้นะคะ เข้ามาเบิงสำนักใดเป็นสำนักใดนะคะ แต่ตอนนี้มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยของอาจารย์ต้อยนำโชคกันก่อนนะคะงวดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด กันได้เลยจ้า ค่ะสรุปตัวเลขหวยฮานอยของอาจารย์ต้อยนำโชคงวดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด นะคะ วิ่งรูด สาม กับ สี่ บนล่างค่ะฮานอยมัดรวมนะคะของอาจารย์ต้อยนำโชคมามีพิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะคะ มัดรวมมีพิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะพี่น้องอ่าเด่น สามแปด แปดสาม สี่แปด แปดสี่ นะคะ ตัวรอง ห้าแปด แปดห้า และ สามเก้า เก้าสาม ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่น้อง มั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เป็นความมั่นใจของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะค่ะเด่น สามแปด แปดสาม สี่แปด และ แปดสี่ นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็มีแค่ อ่าสี่คู่เนาะพี่น้องสองตัวไปกลับค่ะ นะคะ อืม ได้มาสองคู่ไปกลับก็เป็นสี่คู่นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอฮานอยมัดรวมนะคะ มีพิเศษกับปกติและ วี ไอ พี เด่น สามแปด แปดสาม สี่แปด แปดสี่ ลอง ห้าแปด แปดห้า สามเก้า เก้าสาม พัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอชอบก็จัดคัดกับพานใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ สเขียวขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ